โอเคครับ สวัสดีครับ คุณเคมขอโทษ stream ผมเน่าวันเนี้ย คือมันเน่าตอนท้ายเว้ย อ่ะก็คือทีมเดสของคุณเนาะ ตอนนี้ถึงอยู่ 4,700 ล่าสุดถูกไหม คือชิปเนี่ย ในความคิดผมนะ ไอแหวนเพิ่มสถานะอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ เพราะว่าชิปแบบปกติมันจะยืนนิ่งๆเนาะไม่อยากให้มันออก skill เท่าไหร่ฮะ แต่ถ้าเกิดมันออกมันก็โอเค เพราะว่ามันแรงครับ แล้วก็ทีมนี้มีตัว boost สถานะถึงตัวคือกีเดียน สถานะชิปมันก็คืออะไรนะ บีบบังคับกับ เป็นติดพิษถูกปะติดพิษเนี่ย เวลาเขาออกไปตีหรือออกไปโต้เนี่ย มันจะลดเลือดนะครับ ซึ่งไอแหวนเพิ่มสถานะนี่อาจจะไม่ต้องใช้กับชิปก็ได้ครับ ต่อมาครับคริสนะครับ เกือบเต็มนะครับอัมพางเนี่ยอัมพางขาดอันนึงนะครับ แล้วก็ คือ gem แบบผมไม่ว่าเลยนะ มันค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่า2เม็ดเนี้ยเพิ่มเวทเนี่ยคิดเป็นตัวกายภาพครับ เอาออกได้นะครับ เอาออกได้เลย แล้วก็ไอ gem PVE เนี่ยเปลี่ยนซะนะครับ ไม่มีผลใน PVP ครับ ไปเปลี่ยนใส่อย่างอื่นได้เลยครับ อย่างเช่นอะไรดี ถ้าเกิดยังมีของไม่เยอะ ออก skill เม็ดหนึ่งก็ได้ สมมติถ้าเกิดคุณใส่สลัก6พระอาทิตย์ไม่ใช่6พระอาทิตย์6พระจันทร์ มันจะเป็นเพิ่มออก skill 15บวก gem 10อีก10เป็น25แล้วก็บวก limit break ที่คุณใส่อีก10เป็น35เนาะ ประมาณนี้ก็ได้อีกเม็ดหนึ่งอะไรดีอะคลิจุดอ่อนก็ได้ฮะ เพราะตอนนี้คุณใส่1 speed 1 cri ฮะแต่1 speed 1 cri เนี่ยอาจจะไม่สุดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่2 speed มันก็คือเล่นสาย speed ที่ว่าออกไปตี ไม่ใช่ออก skill ปุ๊บ มันจะมีโอกาสตีติด speed ตีติด SBA ของคริสนั่นเองเนาะแต่เกิด2 cri คุณก็คือเพิ่มสถานะให้คริสนะครับ ลองเลือกดูครับสาย speed ที่ออกไปเน้น SBA ติด death กับสายออก skill ที่ติด death โอกาสติด death เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนแหวนนี้โอเคแล้วนะ จะเปลี่ยน gem นิดหน่อยครับ โอเคฮะ เดลโลนครับ เดลโลน ผมถ้าเป็นผมนะ ผมเชียร์2คีมากกว่านะครับ2คีเนี่ย มันจะมีข้อดีคือมันจะแรงไปเลยอ่ะไม่ต้องใส่ speed อ่ะเพราะว่าเรา มันเป็นตัวมันเป็นตัวแบบ มันเป็นตัวไอทีที่มันไม่ใช่ตัวเปิดแล้วครับ ผมคิดอย่างนี้นะ2คีไปเลยครับ แล้วก็2บล็อกนะ ใส่1เลือดอ่ะ มันบล็อก37มันจะไม่ติดเอานะครับ แล้วก็ไอ้เพิ่มเร่งไอ้เร่งเกต กับ บวก สถานะ6เปอร์เนี่ย ใส่ตัวอื่นดีกว่าครับ ไอ้เม็ดเนี้ยใส่โดโรไม่คุ้มครับ มันติดใบอ่ะ คือเป็นผมอาจจะใส่คิดด้วยซ้ำอ่ะ อ่ะคิดมีแล้วเนาะ อ่ะใส่จริงๆมีไม่เดียวก็ได้ไม่เป็นไรฮะใส่เดโรไปก่อนก็ได้ครับแต่ว่าผมอาจจะไม่เชียร์เล่นเกียรติให้เดโรนะเพราะว่าเผื่อบางช็อตมันแปลงร่างแล้วมันขัด คิดนะครับ คือมันเป็นตัวยืนนิ่งๆก็ได้ออก skill ก็ได้แต่ว่าไม่ต้องเร่งเกียรติให้มันครับไม่งั้นเดี๋ยวเกียรติมันเต็มเลยเดี๋ยวมันแปลงร่างทำทีมเสียได้ในบางช็อตนะ คือเดโรในทีมนี้ไม่ต้องใส่เร่งเกียรติก็ยังได้ฮะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวโต้หรือตัวเปิดใน team fight ใส่เร่งเกียรติได้ครับ แต่ความคิดผมนะ แล้วก็ไอ้เพิ่มเวทเนี่ยเอาออกฮะใส่เพราะเดโรเป็นตัวกายภาพครับ ยอนครับ แหวนนี้โอเคมากนะครับ โอเคสลักค่อนข้างแน่นนะครับ ตัวนี้ไม่มีเพิ่มฐานะเนาะแต่ไม่เป็นไรครับ คือของผมคิดว่าโอเคแล้วสำหรับยอนนะครับ มีคลิจุดอ่อนดูดเลือด เลือดหนึ่งเนาะ โต้109นี่ค่อนข้างสูงครับ ผมคิดว่าตัวนี้โอเคนะครับสำหรับ ยอนนะครับ กีเดียนครับเอา gem PVE เอา gem PVE ไปใส่ตัว PVE นะครับ ถอดออกเลยนะครับ หาอย่างอื่นมาใส่แทนได้เลยนะ หรือถ้าเกิดจะใส่มาเอาสลักผมก็ไม่ว่านะครับ2 speed สำหรับกีเดียนเนี่ยไม่แย่ครับเพราะว่ากีเดียนเนี่ยเป็นตัว โต้รองที่ SBA แรงมากๆนะครับ2บล็อกเดี๋ยวนะ1บล็อก1เลือดใช่ไหม ถ้าเกิดจะให้กีเดียนมันมี2ตำแหน่งอ่ะคือ2บล็อกไปเลยหรือว่าจะใส่2โต้นะครับ คือถ้าเกิดใส่1บล็อก1โต้ได้แต่ว่าผมไม่รู้ว่าคุณจะมีออฟรองที่ใส่ อันนี้ไงมีนะครับบล็อก25นะครับ อ่ะถ้าเกิดคุณมีบล็อก25ถูกปะ เอาเลือดออกแล้วใส่โต้ก็ได้ครับ แล้วโต้คุณจะเป็น57ถูกไหม57ถ้าเกิดคุณมี gem ออฟรองที่เพิ่มโต้อีกสักเม็ดหนึ่งอ่ะ ก็คือตอนนี้มันโต้30ใช่ไหมถ้าเกิดใส่ เกาะโต้มันจะเป็นเพิ่มอีก27มันจะเป็น57 57ถ้าเกิดมี gem ออฟรองแบบของดักไนครับ ที่เพิ่มโต้30มันจะเป็น87ครับได้ประมาณนี้แหละนะ โอเคทีมคุณก็นะผมคิดว่าประมาณนี้นะครับผมคิดว่าไปต่อได้แค่อาจต้องเปลี่ยน gem กับเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ทีมค่อนข้างดีนะครับมี gem เพิ่มฐานะพร้อมมากๆนะครับคริสเดลโลนเนี่ยเปลี่ยนอาวุธก็ได้ฮะเพราะว่า1 speed 1 cri มันอาจจะไม่เห็นผลมาก2 cri ไปเลยฮะ หรือไม่ก็2 speed ไปเลยแต่ว่าถ้า2 speed ผมเชียร์คริส หรือแต่คือผมเล่นสาย cri อยู่แล้วเพื่อให้โอกาสชนะมันติดเยอะๆเนาะแต่ถ้าเกิดสายติด SBA คุณต้องทำ SBA คิดให้เยอะนะต้องให้ครบ100อ่ะ เพราะคิดมันเริ่มเท่าไหร่ผมจำไม่ได้เนาะ30ปะถ้า50มันทำง่ายอ่ะ ทำ SBA ง่ายเลยครับสำหรับคิดนะ ผมดูแป๊บ
นักพเนจรในห้วงเวลาอันไร้ที่สิ้นสุด
ลิสถูกไหม ผมหาคิดแป๊บหนึ่งนะ แล้วผมเปิดตัวนี้แล้วกันนะ Seven Knight เนาะ คิดนะครับ
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
ถ้าคุณเล่นสาย speed อะ 30 ใส่สอง speed มันจะเพิ่มมากสุดคือ20ถ้าเกิดขัดแดงนะครับขัดแดงมันจะได้20มันจะเป็น50แล้วก็ เดี๋ยวนะไม่ใช่50ไม่ใช่50มันจะเพิ่มอีก40ถูกปะมันจะเป็น70 70ถ้าเกิดใส่ gem เพิ่ม FA มันจะ80น่าจะได้ประมาณ80นะครับ ประมาณนั้นนะเพราะว่ามันจะขาด20จากสลักเนาะแต่จริงๆคือเราใส่พระจันทร์ไงเราไม่ใส่พายุนะครับมันจะได้ประมาณ80เนาะลองเลือกดูฮะทำ FA ของคิดได้มากสุดคือ80กับไปเล่น2คีย์เลยที่เพิ่มสถานะไปเลย หรือคุณจะอยากเล่น SPA ฮะถ้าเกิดเล่นสาย SPA แหวนก็คือถ้าเกิดคุณใส่แหวนเดสมันจะเพิ่มโอกาสที่ว่าออกไปตี speed แล้วมันตายเลยนะ หรือถ้าเกิดไปใส่แหวนเดสคือ SPA จากนี้มันก็มีโอกาสตีเดสอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ใส่แหวนเดสด้วยถ้าเกิดมันติดคู่ปุ๊บมันตายเลยไง คือมี2สายคือ2คีกับ2 speed นะสำหรับคิดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ฮะผมขอโทษนะคือมันหลุดพอดีนะ โอเคเดี๋ยวผมดู ที่แคปไปก่อนเนาะคุณเคนผมให้แล้วครับ โอเค ก็คือประมาณนี้สำหรับทีมเดทของคุณเคนนะครับโอเคไว้มาดู stream ใหม่นะครับวันพุธหน้านะไม่ใช่วันพุธหน้าวันพุธนี้นะครับผม stream วันจันทร์วันพุธแล้วก็วันเสาร์นะครับวันเสาร์บ่ายโมงที่เหลือเป็นประมาณทุ่มถึง2 ทุ่มไม่ทุ่มก็2 ทุ่มผมจะมาช้ามาเร็วขึ้นอยู่กับวันนั้นเลยนะครับ โอเคฮะบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับผมขอโทษทีนะ